สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า พามาเลาะเบิ่งเครือกล้วย <laughs> สิพามาเลาะเบิ่งป่ากล้วย เบิ่งว่ากล้วยมันพอตัดละยัง กล้วย มาเบิ่งกล้วย มาเบิ่งเลาะเบิ่งกล้วยเนาะ มันเป็นหน่วยบ่ตึงจังไดดอกนะ เป็นหน่วย บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังเนาะ โอ้ย พุ้นเครือพุ้นสุกละ เครือนั้นสุกแล้วพี่น้อง เครือนี้สุกแล้วนะคะ โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว เนี่ย เพิ่นเป็นหน่วยบ่ตึง เป็นหน่วยตึงบ่หมด เนี่ยพี่น้อง โอ้ บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง ผู้ใดฮู้ก็เม้นมาบอกแหน่เด้อ ต้องแก้ไขแนวใดนี่ แต่ว่าต้นก็งามอยู่นะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นจะเป็นไอ้แบบต้นเหลือง เป็นแบบต้นเหลืองตายเนาะ นี่เครือหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นนำหยังพี่น้อง ถ้าว่าเป็นกล้วยถอกใส่แล้งก็บ่แม่นเนาะ แต่นี่มันก็เป็นยามฝนบ่แห้งละ แต่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยบ่ตึง หรือเพิ่นเป็นหวีเพิ่นหลายโพดบ่ คันว่าต้นบ่งามก็บ่แม่น ต้นก็งามดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยบ่ตึง ผู้ใดฮู้จักวิธีแก้ก็บอกแหน่เด้อพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เป็นบ่ตึง เป็นจั่งใดล่ะ เป็นหน่วยลีบๆ พุ้นเครือนั่นก็เป็นคือกัน เครือนั่นก็เป็นนั่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง เพิ่นเป็นทรงหน่วยบ่อยากตึง นี่ เป็นทรงหน่วยบ่อยากตึงจั่งใดนี่ นี่ ทรงหน่วยลีบๆ เนาะ โอ้ย มันเป็นจั่งใด มันเป็นนำอีหยัง มันเป็นนำหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อ มีวิธีแก้บ่ เป็นคือกันหมด กำลังถอกใหม่ก็มีหลายอยู่ พุ้นกำลังถอกใหม่ อยู่พุ้นเครือหนึ่งพุ้น กำลังถอกใหม่คือกัน นี่ต้นหนึ่ง กำลังถอกใหม่ สิเป็นคือกันหมดบ่จัก แต่ว่าต้นเพิ่นก็มักเป็นแนวนี้ เนี่ย ต้นเพิ่นเป็นเหลืองตายจังซั่นนะ เนี่ย พอใหญ่ขึ้นมาใบก็เหลือง ห่าลางอันก็ถอกออกมาเป็นเครือแล้วก็ยังเหลืองตายลงอยู่ เป็นนำหยังน้อพี่น้อง ฮู้วิธีแก้บ่บอกแน่เด้อ บอกวิธีแก้แน่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่ากล้วยอีหยัง กล้วยตายพาย เพิ่นว่าบ่ มันเป็นหยัง มันเป็นนำอีหยัง เนี่ย ตัวนี้มันเป็นเครือใหญ่อยู่ เครือเพิ่นก็บักใหญ่หนึ่งได้ เป็นเครือใหญ่ แต่ว่าหน่วยเพิ่นเป็นหน่วยบ่ตึงเนาะ เป็นจั่งใด มาเป็นจังไง มันเป็นยังไง หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ มาเบิ่งผักกูด พามาเบิ่งผักกูด <laughs> ปลูกผักกูดไว้ เพิ่นกำลังติด ได้เบี้ยผักกูดมาพี่น้องจ้า กำลังเอามาปลูก กำลังเอามาปลูกนะคะ ปลูกในป่ายางนี่ล่ะ ปลูกในป่ายาง กำลังติด กำลังติด นี่ เนี่ย ต้นผักกูด เพิ่นกำลังติดพุ้นนะ เป็นแถวไปพุ้น ไปจนสุดพุ้น <laughs> ปู้น ไปสุดพุ้น เป็นป่าผักกูดนี่ ประมาณ 40 กว่าต้นนะพี่น้อง นี่ 40 กว่าต้นนะคะ ลองเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็นจังใด ลองเบิ่งซื่อๆ ปู้นไปฮอดพุ้น ไปทางพุ้น เป็นผักกูด <laughs> เห็นแต่หมู่เพิ่นว่า หมู่เพิ่นว่าปลูกใส่ป่ายางก็ได้ เพิ่นว่าก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง เก็บถั่วพูบัดนี้ ถั่วพูนะคะ เพื่อนๆ จ้า มาเก็บบ่ ผู้ใดสิกิน ถั่วพลูอ่อนๆ นี่ โอ้ เหลือแต่ว่าเก็บก็บ่ให้เบิ่งเนาะ <laughs> หน่วยนี้อ่อนบ่ อ่อน อ่อนยังนี่ อ่อน กินได้ แก่แล้ว <laughs> แก่แล้ว กินได้อยู่ นี่ มีแมงกิน มีแมงกินเพิ่นนี่ <laughs> ไอ้มันเป็นแมงไอ้เป็นไอ้อิหยังก็ล่ะ คือตั๊กแตนน่ะนะ เป็นคือตั๊กแตนนะ มากินเพิ่น นี่หนึ่ง เก็บไปกินกับส้มตำนะคะ พี่หนึ่ง เก็บไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ หลายหน่วยอยู่ แก่ที่หมดล่ะบ่ได้มาเบิ่งเทื่อหลาย นี่หมู่นี้เพิ่นแก่ที่หมดแล้วนี่ แก่ที่หมดแล้วนี่ ซุ่มนี่ ใจละแนมเห็นอยู่นี่ ถั่วพลูนะคะ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้หักแล้ว นี่นี่นี่จุ่มนี่จุ่มนี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เก็บถั่วพูพาพี่น้องมาเก็บถั่วพู ถั่วพูนะคะ เป็นต้นของเจ้าของเอง <laughs> ปลูกไว้ไปสละ พี่น้อง ตัวนี้สิคือสิแก่แล้วล่ะคือตัวนี้นี่ หน่วยใหญ่แล้วแม่ แต่ว่ายังนิ่มอยู่ แต่บางคนเพิ่นก็กินคือกันว่า นั่นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย อยู่นี่อีกนี่ไง โอ้เพิ่นเป็นดกอยู่เด้พี่น้อง ดกอยู่ดกอยู่ดกอยู่ อ้อมมาทางนี้มา อ้อมมาทางนี้ นี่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  นี่มาเบิ่งตัวนี้นี่ <laughs> เห็นบ่ พูด พูด มามาพี่น้องผู้ใดสิเก็บผู้ใดสิกิน เนี่ย แก่แล้วเพิ่นนั่น ไปพุ้น นั่น เห็นบ่ นั่น นั่น เห็นบ่ มาพี่น้องมา ผู้ใดสิเก็บ พอได้กินอยู่เด้อ เด้อ ดอกเพิ่นก็กำลังออกเสียงถืออยู่นะ กำลังออกดอกก็มีเยอะนะคะ ดอกเพิ่น <laughs> มาเบิ่งต้นบักพริก บักพริกสุกแล้ว แต่ว่าหังอยู่สูงพุ้นนะ <laughs> เหง้าเพิ่นก็จะตายแล้วบ่จ้า คือใบเหี่ยว พุ้น สูงบ่ <laughs> บ่ค่อยดก บ่ค่อยดกดอก แต่ว่าหังสูง อยู่สูงพุ้นนะ มันโลนถิ่มหมดแล้ว โลนทิ้งหมดเลย เจียว ดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียวนำ ฝนตกใส่เพิ่นบานแล้ว <laughs> พี่ นี่ดอกหนึ่ง ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ เอาบ่ เอาบ่พี่น้องจ้า ตัวนี้ก็มี มาดอกกระเจียว ดอกกระเจียว มา สิมาจบนำดอกกระเจียวนี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณมากๆ พ้อกันคลิปหน้า จ้า พี่น้อง บ๊ายบาย